สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านขออนุญาตสรุปแล้วกันนะคะ ในโอกาสที่เจ้าคุณพระสินีนาถนะคะ ไปเยือนที่อินเดียนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะคะ แปด วันด้วยกันนะคะ วันแรกท่านเจ้าคุณพระนะคะ ได้ไปที่วัดไทยพุทธคยาเป็นสถานที่แรกนะคะ ได้เข้าไปกราบสักการะนะคะ พระประธานในพระอุโบสถนะคะ แล้วก็ได้กราบสักการะพระพรหมโพธิวงศ์นะคะ หัวหน้าพระธรรมทูตนะคะ สายอินเดียเนปาลนะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เดินทางไปที่พุทธคยานะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากวัดไทยพุทธคยานะคะ ท่านได้ไปนมัสการนะคะ เจดีย์พุทธคยานะคะ แล้วก็ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ท่านได้ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิระลึก ถึงพระรัตนตรัยนะคะ ซึ่งจะเห็นถึงความร่มเย็นนะคะ คือการครั้งนี้เนี่ยเจ้าคุณพระนะคะได้ ถึง ได้กราบ นะคะถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ ซึ่งเป็นดินแดนพุทธภูมินะคะ แล้วก็ได้เข้าไปนมัสการ พระพุทธเมตตานะคะ ภายในเจดีย์พุทธคยานะคะ เป็นสิ่งที่ ท่านเจ้าคุณนะคะ นอกจากที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ให้ เดินทางไปเพื่อที่จะเป็น ผู้แทนพระองค์นะคะ ในการเปิดงาน เรือหลวงแห่งธรรมนะคะนำสู่แดนพุทธภูมินะคะ ท่านก็ได้ กราบสักการะสถานที่สำคัญนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ เพื่อได้มีกำลังใจเข้มแข็งในการที่จะนำมาปฏิบัตินะคะ แล้ววันที่สองนะคะ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ท่านก็ได้เดินทางขึ้นเขาคิชกูฏนะคะ กราบสักการะพระคันธกุฎีนะคะ พระ เอ่อขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ขณะที่มีพระชนชีพอยู่นะคะ ทรงประทับที่มูลคันธกุฎีนะคะ บนเขาคิชกูฏนะคะ ก็ได้ทำการสักการะนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางไปวัดเวฬุวันวิหาร ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาก็ได้ว่าได้นะคะ ซึ่งก็ในพุทธศาสนาก็ได้บอกว่าเป็นวัดที่พระเจ้าพิมพิสารนะคะ ได้ถวาย พระอุทยานให้ จากนั้นเสร็จแล้วนะคะ ท่านก็นั่งรถนะคะ ไปที่ นาลันทานะคะ เพื่อไปกราบสักการะ หลวงพ่อองค์ดำนะคะ หรือว่าหลวงพ่อน้ำมันนะคะ ซึ่ง พระพุทธรูปนี้นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ อยู่มาตั้งแต่สมัย หลายพันปีแล้วนะคะ ที่ตอนนั้นเนี่ย กองกำลังของ มุสลิมนะคะ เข้าไปเผาทำลาย แต่ว่าเขาไม่เผาพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือ เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยนาลันทานะคะ เป็นมหาวิทยาลัยแบบแห่งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ แล้วก็มีความ ยิ่งใหญ่มากๆเลยในสมัยนั้นนะคะ ช่วงยุคที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็เห็นถึงความเสื่อมลงจากเหตุปัจจัยนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีการ เปลี่ยนแปลงยึดดินแดนนะคะ ก็ทำให้เกิดการ ทำลายนะคะ ลง ซึ่งจะเห็นได้ว่าแบบสัจธรรมความจริงนี่แบบว่า ไม่ว่าจะอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา และท่าน เจ้าคุณพระก็ได้แชร์ประสบการณ์ ได้ สนทนาธรรมนะคะ แชร์ประสบการณ์ธรรมะ แล้วจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกรานะคะ ก็เดินทางไปที่สถูปของนางสุชาดา หรือบ้านนางสุชาดานะคะ นางสุชาดาเนี่ยมีชีวิตอยู่ในสมัยพุทธกาลนะคะ เพราะนั้น นางสุชาดาได้ถวายข้าวมัทุปายาสนะคะ ให้กับเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่ กำลังบำเพ็ญ บารมีอยู่นะคะ ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์นะคะ ซึ่ง นางเห็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่งอยู่นะคะ ก็คิดว่า น่าจะเป็นผู้วิเศษนะคะ นางก็ได้นำข้าว มัทุปายาสนะคะ ถวาย หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ รับประทานข้าวนั้นแล้วเนี่ย ก็ทำให้มีกำลังในการที่จะ กลับมานั่งพิจารณานั่งสมาธิเข้า วิปัสสนาญาณ แล้วก็ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะคะ ตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางต่อไปยังที่ ภูเขา ดงคสิรินะคะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะ ตรัสรู้นั้นนะคะ ก็ได้บำเพ็ญทุกขกิริยา เป็นเวลาทั้งสิ้น หก ปีด้วยกันนะคะ เจ้าคุณพระท่านก็ได้เมตตานะคะ กับ ชาวบ้านนะคะ คนอินเดียที่อยู่บริเวณแถวนั้นนะคะ มีขนมมีอะไรไปแจกด้วยนะ นี่นะคะ วันงานวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ได้เป็นผู้แทนนะคะ เปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรม นำสู่ดินแดนพุทธภูมิค่ะ นี่นะคะก็มี พระนะคะ พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนพื้นถิ่นที่อินเดียด้วยนะคะ ที่ลงทะเบียนนะคะ ได้มา ฟังธรรมนะคะ ธรรมะ ธรรมนาวาวังเจ็ดขั้นตอนในการปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะ ก้าวพ้นนะคะ พ้นทุกข์นะคะ ซึ่ง การนี้นะคะ คืออินเดียเนี่ยเป็นแดนพุทธภูมิก็คือเป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ และคำสอนเนี่ยก็ได้เผยแผ่มายังดินแดนพุทธภูมิเมืองไทยของเรานะคะ จนปัจจุบันเนี้ยเมืองไทยเราอ่ะก็คือมี ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนานะคะ ร้อยละ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยคนไทยอ่ะนับถือพุทธศาสนานะคะ ศาสนาพุทธเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในดินแดนประเทศไทยนะคะ นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ วันที่สองของโครงการนะคะ เจ้าคุณพระก็ได้เป็นผู้แทนพระองค์นะคะ ได้ไปเปิดงานนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีพระสงฆ์จากประเทศไทยนะคะ แล้วก็คนไทยนะคะที่ลงทะเบียนในครั้งนี้ด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเหมือนกับว่าเมื่อเมื่อประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีพระพุทธศาสนาที่ เอ่อเจริญรุ่งเรืองมากๆ โดยที่เรามี องค์พระมหากษัตริย์เป็นองค์ศาสนูปถัมภกแล้วเนี่ย เราก็อยากจะ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือสัจจะความจริงที่ท่านได้ค้นพบเนี่ย กลับคืนสู่ดินแดนพุทธภูมิ ซึ่งตอนนี้ที่อินเดียน่ะ ศาสนาพุทธนั้นนะคะ ก็เหลือเป็นส่วนน้อย เพราะว่าจากการที่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ จากการที่ ศาสนาพุทธนั้น ได้ล่มสลายไปนะคะ ก็จะมีศาสนาอื่นมาแทนนะคะ ก็อยากจะ ฟื้นฟูนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเล็งเห็นความสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนานะคะ จากนั้นเนี่ยวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะ มกราคมเนี่ย ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ปีนี้ก็คือครบ สี่สิบเอ็ด ปีของท่านนะคะ ซึ่งท่านเจ้าคุณนะคะ ก็ได้ทำบุญที่วัดไทยพุทธคยานะคะ แล้วก็ได้มากราบสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ แล้ว คือมีข้อความหนึ่งนะคะที่พระอาจารย์นะคะได้แชร์มานะคะ ก็คือว่าท่านเจ้าคุณพระได้กราบสักการะพระอาจารย์ต้นนะคะ แล้วก็ได้กล่าวกับพระอาจารย์ต้นนะคะ ก็คือสรุปได้ว่า พยายามดับความเกิด ให้บริบูรณ์ที่สุดในชาตินี้นะคะ ซึ่งเป็นคำกล่าวของท่านเจ้าคุณพระในการที่จะพัฒนาตนเอง เราได้ ได้ ได้ ได้เห็นสิ่งที่พระอาจารย์ท่านได้แชร์มา เราก็อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าคุณพระสินีนาถมากนะคะ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นปีที่ท่านได้สิ่งที่วิเศษสุดในชีวิต ท่านได้มีความเห็นที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิ และก็ได้ตั้งจิตเป็นสัจจวาจา ที่จะเพียรดับการเกิด ให้บริบูรณ์ที่สุดในชาตินี้ คือขออนุโมทนาบุญกับท่านมากๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนน่ะได้ลองไปฟังในสิ่งที่เจ้าคุณพระได้มีการสนทนาธรรมหลายๆคลิปนะคะ แล้วเราจะสัมผัสได้เลยว่าภูมิธรรมของท่านเจ้าคุณพระนั้นนะคะ เป็นภูมิธรรมที่เราเข้าใจเลยว่าท่านได้ศึกษาและปฏิบัติหลักธรรม ธรรมนาวาวังอย่างแท้จริง คือธรรมะของท่านน่ะมีแบบเราเราได้ฟังสิ่งที่ท่านได้ตอบปัญหาธรรมะหลายๆครั้งนะคะ ได้มีโอกาสฟังแล้วก็รู้สึกว่าธรรมที่ท่านสอนออกมาน่ะเป็นความจริงมากๆนะคะ โดยที่นี่เป็น เป็นภาพที่ท่านได้ทำบุญวันเกิดนะคะ ท่านได้ไปที่โรงเรียนนะคะ ที่อินเดีย เป็นโรงเรียนที่วัดไทยนะคะ แล้วก็ได้ไปมอบของให้กับนักเรียนนะคะ สังเกตว่าท่านได้ mix and match ชุดนะคะ เป็นชุดผ้าไหมไทย แต่ตัดเย็บแล้วก็นุ่งห่มคล้ายๆสลีนะคะ ซึ่งเป็นการ mix and match ชุดนะคะ ให้เข้ากับวัฒนธรรมของไทยและอินเดียนะคะ แล้วก็ได้มอบ เอ่อ สิ่งของนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น เอ่อ ธรรมนาวาวัง ซึ่งมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ในนั้นนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านนะคะ เด็กๆนะคะ อินเดีย ดูแบบมีความสุขมากนะคะ แล้วท่านน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะนำมาให้ทุกคน คือทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าลูกซ่าก็ขออนุญาตสรุป ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะคะ ท่านเดินทางไปสารนาถ สารนาถที่นี่ก็คือป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ในสมัยพุทธกาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วอะ ท่านก็นึกถึงว่าท่านจะนำธรรมะเนี้ยไปสอนใคร ท่านก็นึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ ที่เคยอุปถากท่านไว้ แต่ว่าพอท่านแบบเปลี่ยนมาทำเดินทางสายกลางโดยที่ท่านน่ะเลิกทรมานตัวเอง แล้วก็กลับมาฉันกลับมา เอ่อ ทางสายกลาง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ท่านไม่เอาจริงเอาจังหรือเปล่า ก็เอ่อ ปัญจวัคคีย์ก็เลยหนีออกจากท่านมาอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พอท่านบรรลุท่านก็ได้เดินทางมาหาปัญจวัคคีย์ และที่แห่งนี้นะคะ ที่พระพุทธเจ้าได้แสดง เอ่อ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ ซึ่งทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ ที่ได้มีดวงตาเห็นธรรม และก็ได้ขอบวชให้นะคะ เป็นพระสงฆ์องค์แรกนะคะ รูปแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนาครบมีพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ครบองค์สามพระรัตนตรัย และก็ที่สารนาถแห่งนี้นะคะ เจ้าคุณพระก็ได้ เอ่อ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มีพระพรหมโพธิวงศ์นะคะ ได้นำสวดนำบูชาด้วยนะคะ คือสถานที่เนี้ยแบบร่มเย็นมากนะคะ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแบบกว้างขวางมาก แล้วพอไปเนี่ยมันเห็นถึงแบบยังมีกลิ่นไอความแบบศักดิ์สิทธิ์อะ เหมือนครั้งพุทธกาลเลยนะคะ เพราะว่าตุ๊กซ่าเคยเดินทางไปมาแล้วนะคะ รู้สึกสัมผัสได้ และหลังจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ได้ ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์นะคะ ในการยกฉัตรนะคะ พระประธานในพระอุโบสถของวัดไทยกุสินาราเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งเรารู้สึกแบบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปที่ท่านไปยกฉัตรนี้นะคะ พระพุทธสยัมภูญาณ พระราชทานนามนี้โดยรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดไทย วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชนะคะ ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เป็นผู้แทนพระองค์ มาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรานะคะ ประชาชนคนไทยนะคะ ได้เห็นแง่มุมต่างๆนะคะ สถานที่สำคัญ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่นะคะ บางทีอาจจะแบบยังไม่รู้จัก ยังไม่ได้ศึกษา บางคนอาจจะบอกว่านับถือศาสนาพุทธ แต่อาจจะยังไม่เคยที่จะรู้เลยว่าพุทธประวัตินั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งการเดินทางไปอินเดียครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้มีสถานที่สำคัญในพุทธประวัตินะคะ ได้ออกสู่สายตาประชาชนนะคะ หรือคนที่ศึกษาพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเดินทางไปกราบที่อินเดียนะคะ ก็ได้เกิดแรงบันดาลใจได้เห็นภาพของจริงนะคะ ซึ่งนับเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ และในการที่พระพุทธศาสนาที่จะเจริญรุ่งเรืองได้นั้น ต้องมีพระมหากษัตริย์เป็นศาสนูปถัมภกนะคะ ดีใจมากๆ เป็นบุญมากๆ ขออนุโมทนาบุญค่ะ ทรงพระเจริญ